สวัสดีครับ ผมชื่อนายกรวิทย์ มะนารี เป็นครูผู้สอนคนพิการสังกัดกศน.อำเภอเบตง จังหวัดยะลาครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ในการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักศึกษาคนพิการ ในรายวิชาภาษาไทยสำหรับนักศึกษาจะเรียนอ่านออกเขียนได้ กอไก่ถึงฮอนกฮูกอ่านได้หรือเปล่า เราไปดูกันเลยนะครับ แบบฝึกเตรียมความพร้อมในช่วงการเปิดภาคเรียนที่ 1 ของ 2564 เนาะ ในรายวิชาภาษาไทยเนาะ ก็คือให้นักศึกษาลองฝึกอ่านแบบฝึกกอไก่ถึงฮอนกฮูก
อ่านเลยเหรอคะ
ตามที่ครูชี้
กอไก่ ขอไข่ คอขวด คอควาย คอคน ฆอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ
ถูกต้องครับ
ยอผู้หญิง ดอชฎา ตอปฏัก ฐอฐาน ฑอมณโฑ ฒอผู้เฒ่า ณอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ฬอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก
อ่านด้วย อันนี้เลขอะไรอ่ะลูก อ่ะ วางก่อน อันนี้เลขอะไร หนึ่ง อันนี้เลขอะไรเอ่ย เลขอาราบิกก็คือเลขอะไรที่จักริดเขียน นี่หนึ่ง นี่สอง ถูกต้อง อันนี้สาม ถูกต้องลูก อันนี้ นี่คือสี่ ถูกต้อง